สมาชิกสโมสรโรตารีภาค 3330 ของทั่วประเทศนะคะ ก็แสดงความยินดีกับนาย Karun Suttharomn หลังได้รับการคัดเลือกให้เป็นนายกสโมสรคนใหม่ พร้อมคณะกรรมการผู้บริหารระหว่างปี 2551 ถึงปี 2552 ดร.รัตน์มณีตันยิ่งยงผู้ว่าการภาค 3330 สโมสรโรตารีสากล ประดับเข็มและมอบเหรียญสัญลักษณ์นายกสโมสรโรตารีให้กับนาย Karun Suttharomn รองผู้จัดการโรงแรมรอยัลไดมอนด์เพชรบุรี ในฐานะที่ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรโรตารีเพชรบุรีคนใหม่ พร้อมคณะกรรมการบริหารปี 2551 ถึงปี 2552 ท่ามกลางการแสดงความยินดีของเหล่าสมาชิกสโมสรโรตารีจากทั่วประเทศที่เดินทางมาร่วมงานกว่า 250 คน เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา ที่ห้องนพรัตน์แกรนด์บอลรูมชั้น 2 โรงแรมรอยัลไดมอนด์เพชรบุรี จากนั้นนายกสโมสรโรตารีคนใหม่ได้แถลงนโยบายภายใต้สโลแกนทำฝันให้เป็นจริง โดยวางเป้าในปีบริหารงานระหว่างปี 2551 ถึงปี 2552 ที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม ทั้งทางเรื่องการศึกษาของเด็กด้อยโอกาส เข้าไปมีส่วนในกิจกรรมรณรงค์เพื่อพัฒนาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำหรับกิจกรรมภายในงาน นอกจากจะมีการร่วมแสดงความยินดีกับนายกคนใหม่แล้ว ยังมีการแถลงการการดำเนินงานของสโมสรโรตารีสมัยที่ผ่านมา รวมไปถึงการมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ร่วมกันอุทิศตนเพื่อสังคมอีกด้วย